ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มา อ่าประกอบอุปกรณ์เบ็ดตกปลานะครับวันนี้นะครับมีดวงเบ็ดนะครับ เราเตรียมก่อนเนาะที่จะไป อ่าตกปลา มีอะไรบ้างอ่านี้มาครับมี สายเอ็นนะครับผมใช้สายเอ็นอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า แอล บี อ่า นะครับ มานี่ก็ดวงเบ็ดนะครับอยู่ที่ เบอร์เจ็ด ดวงเบ็ดอยู่ที่เบอร์เจ็ดนะเนี่ยดวงไม่ได้ใหญ่มากนะใช้ดวงเล็ก ตกปลาพวกเห็ดโคนพวกอ่า ปลาต่างๆนะ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ นี่ก็ สายเบ็ดต่อสายเอ็นนะเออประมาณนี้ ก็ใช้ประมาณสองหนึ่งนะครับ สองหนึ่ง อ่ะ นี่ก็จะมา วิธีการนะครับ สูตรของผมเองอ่าแบบมันบ้านเรานะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ แต่ต้องรัดไว้ก่อนนะ ขอดไว้ก่อน แล้วก็หมุนนะประมาณสามสี่รอบนี่แหละ เนี่ยแต่คนชอบแล้วก็ดึง เรียบร้อยเนี่ย เนี่ยนะครับ ใช้ได้แล้ว ตกปลา ใช้อะไรตะกัวนะครับเบอร์สามสิบ ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบผมใช้ไม่ไม่ต้องใช้ลูกใหญ่นะ ถ้าน้ำมันไม่แรงถ้าน้ำมันแรงก็เพิ่มขนาดเข้าไป นิดนึง มือใหม่นะครับแบบนี้นะครับ ก็ใช้ไปนะครับมีนะ วันนี้จะมาใส่ปลาหมึกกัน นะ เนี่ย วันนี้ต้องเสร็จแน่ๆเออ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะ แล้วก็มี โยเบาเออโยเบานะฮะ นะครับเนี่ยโยเบา เราก็จะไปตกปลาหมึกกันตอนกลางคืนนะครับตอนเย็น ต้องรอรอก่อนเนาะ ท่านไหนอยากได้นะครับก็ คอมเมนต์มานะครับใต้คลิปมานะ มีโย เบานะครับ ท่านใดที่หาไม่ได้เนี่ย เป็น เอฟ ซี โดยตรงเลย ข้างล่างมาเลยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับวันนี้ก็เตรียมประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ไม่ได้เยอะ <laughs> ก็จะทำไว้นะครับก็จะทำเป็นดวงเบ็ดไว้เวลาเราไปตกแล้วก็ไปเอาสายเบ็ดแล้วก็ใส่ที่คันได้เลยนะครับแล้วก็พร้อมอุปกรณ์เราไปตกได้เลย เนี่ยประมาณนี้ครับอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับนี่ครับ ดวงเบ็ดนะครับ แล้วก็ สายเอ็น อ่าสายเอ็นนี้เราเอายางรัดไว้นะครับจะดีที่สุดนะครับ พอรัดไว้แล้วนี่หาไม่เจอเลย <laughs> หาไม่เจอเลยนะไม่รู้ว่าเส้นมันอยู่ตรงไหนนะเนี่ยนะครับ ดีที่สุดนะครับเอา ยาง เนี่ย ก็วัดได้ประมาณศอกหนึ่งเนี่ย ประมาณนี้ แล้วเราก็ตัด ให้ขาดชับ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 เลย ตัดไปเลย ครับครับพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับ บรรยายไม่ถูกนะครับก็ ถ่ายคลิปมาเลยนะครับ หรือว่ามีนะนะคนไหนนะครับที่อยาก อ่า อยากให้ทำอ่า ก็บอกได้นะครับว่าเออ ทำแบบนี้ดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันอยากให้มันมั่นคงกว่านี้นะครับที่โดนปลาแล้วไม่หลุดนะครับ เราก็แนะนำมานะครับ ผมก็ประมาณนี้สี่รอบห้ารอบหกรอบแล้วแต่นะครับ ก็ดึงป๊าบแป๊บเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับได้แล้วนะครับ เนี่ย โดนปลานี้ไม่มีหลุดนะครับ มีอย่างเดียวเลยนะครับ เอ็นขาด <laughs> ขาดเลยนะครับชวบเลย โดนนะครับตัวใหญ่หน่อยหลุดไปเลยอ่ะ นี่ ก็ประมาณนี้ เราก็ใส่เหยื่อนะครับเหยื่อกุ้งนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็เหยื่อเนื้อปลาสดนะครับ ปลาทูไส้ปลาทูอะไรประมาณนี้มาตกปลานะครับ วันนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งแนะนำนะครับนะครับ ผมก็มีตัวอีกตัวแนะนำโอ้โห แต่ไปลองดูนะ ครับ เห็นพี่ๆนะนะเขาบอกว่ามันใช้ดีนะเวลาเราหย่อนไปแล้วนี่ สุดยอดเลยอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยก็ลอยมา หนอน นะนี่ฮะ หนอน ตอนแรกก็ไม่กล้าจับ <laughs> มันหนอนจริงๆนะครับดูดินะครับดูดิครับขนลุกเลยอ่านะครับหนอนจริงๆนะครับถ้าคนบางคนไม่ชอบก็อาจจะแบบ อันนี้ได้นะครับกลัวฮะ มันก็คล้ายๆหนอนจริงๆนะครับบางคนก็ไม่กล้าจับนะ นะ บางคนก็ใช้เพียงทะเลเพียงทรายอะนะ อืมแล้วก็ ใช้หนอนดีกว่านะฮะ เขาบอกว่าใส่ปุ๊บกินปั๊บโอ้โห กัดปุ๊บกระชากดึงสุดยอดเลยแบบเนี้ยเนี่ยผมก็จะเนี่ยครับ ทำให้ผมต้องต้องมาลองแล้วพิสูจน์อ่าเราก็จะไปพิสูจน์กันว่า มันจริงหรือเปล่า เราก็ต้องไปลองดูนะครับ เดี๋ยวก็นานาก็ไปชมกันนะครับว่า จะได้ตัวไหมนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีมาแนะนำให้กับนานาได้ ดูกันนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ
ปลาหมึกนะครับปลาหมึก น้ำมันกำลังขึ้นแบบสูงนะ น้ำกำลังขึ้นสูงนี่คือการตกปลาหมึกนะครับ ปลาหมึก วิวพันล้านนะฮะเนี่ย มันน่าจะเข้าเย็นๆนะ เนี่ยมันยังไม่เข้าเท่าไหร่ มันยังไม่เห็นแสงไฟ ก็เลยยังไม่เข้า ยังไม่มีมานะ อุ๊ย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  แล้วนะครับผมแล้ว ไปไหนแล้วล่ะ มาใหม่ก็ได้ เมื่อกี้เมื่อกี้ไปแล้ว เราจะโชว์การ ปลาหมึกนะครับ
อืม โอ้โห สุดยอด ขอบ